อัปเดตใหม่ของ Toilet Tower Defense นะผมก็จะมีทางด้านของ Tower ใหม่ สาม ตัวนะผมจะมีทางด้านของ Laser Camera Man ที่เป็น Mythic นะผม หนึ่ง ตัวนะครับ แล้วก็จะมี Speaker Repair Drone นะครับผมเป็น Exclusive เพิ่มมาอีก หนึ่ง ตัวนะครับ แล้วก็จะมีทางด้านของ Bad Speaker Man นะผมเป็นตัวนี้นะผมตัวถืออ่าเขาเรียกว่าไม้เบสบอลติดน้ำนะครับผมอีก หนึ่ง ตัวนะครับผม ซึ่งผมก็ได้เอาไปลองเล่นแล้วนะสำหรับ Mythic ตัวใหม่ผมก็คิดว่า เอ่อยังไงดีอะ damage มันก็ค่อนข้างที่จะแรงพอใช้ได้นะครับผมแต่มันก็ไม่ได้ถึงกับดีมากขนาดนั้นนะครับผมคือก่อนที่ผมจะอธิบายของตัวแต่ละตัวนะผมผมก็ขอบอกทุกคนก่อนเลยนะครับว่าตัวไหนที่มันดีสำหรับผมนี่ก็คือตัวที่มันสามารถผ่านด่าน Nightmare ได้โดยที่เราแบบไม่จำเป็นจะต้องเล่นตามสูตรนะครับผมก็คือวางๆไปก็คือชนะเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ซึ่งผมได้ไปลองเล่นมาแล้วนะครับขนาดผมเอาตัว slow ไปด้วย ซึ่งเป็นตัว Green Laser Cameraman ไปด้วยนะครับผมเพื่อที่จะ slow มอนไม่ให้มอนมัน วิ่งแบบวิ่งเร็วจนเกินไปนะครับผม แล้วผมก็ได้ใช้ Speaker Repair Drone นะครับผมในการช่วยในการ restun นะครับผมก็ไม่สามารถผ่านได้ <laughs> คือมันไม่ผ่านนะครับผม มาเดี๋ยวเรามารีวิวเจ้า ทั้ง สาม ตัวนี้กันนะครับผมว่ามันจะดีมากแค่ไหนนะ เดี๋ยวเราเอาเป็นด่าน Palm Paradise แล้วกัน แต่ว่าผมจะไม่เล่นด่าน Nightmare นะครับรอบนี้เพราะว่าผมก็รู้อยู่แล้วแหละ มันไม่ผ่านอยู่แล้ว Nightmare คือ Nightmare อย่างน้อยมันต้องมีพวกตัวที่ทำ damage เป็นอ่า splash แล้วก็ damage พวก เอ โอ อี อะไรอย่างนี้นะครับ มันถึงจะผ่านได้ เราจะมาเล่นด่าน hard แล้วกัน Nightmare มันไม่ผ่านนะครับโอเคเดี๋ยวเราฟาร์มเงินก่อนตอนนี้เราวางที่ฟาร์มเงินครบ สาม อันแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการวางเจ้า Green Laser เพื่อที่จะมาตัดไอ้พวกตัวเล็กๆน้อยๆนะ มันจะได้แบบมีเงินเพิ่มขึ้นเร็วๆ โอเคทุกคนตอนนี้ผมวางฟาร์มเงินได้ถึงระดับหนึ่งละ เดี๋ยวเรามาวางเจ้า Bad Speaker Man กันเลยนะครับผม damage เริ่มต้นอยู่ที่ โอ้โห หนึ่งพัน เยอะอยู่นะ หนึ่งพัน cooldown สองวิครับผมอัปเกรดไปขั้น สอง จะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับผมแล้วก็เพิ่มทางด้านของระยะมาแล้วก็ลด cooldown ลงนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ขั้น สาม damage จะอยู่ที่ สองพัน นะครับ แล้วก็ระยะอยู่ที่ สิบสี่ ความเร็วในการโจมตีเหลือ หนึ่งจุดห้า นะครับ ขั้น สี่ ครับ damage สามพัน ครับผมระยะการโจมตีนะผมจะอยู่ที่ สิบหก นะครับผมแล้วก็ความเร็วในการโจมตีจะเหลือ หนึ่งจุดสองห้า ขั้นสุดท้ายครับผม damage จะอยู่ที่ ห้าพัน นะครับแล้วก็ความเร็วในการโจมตีจะอยู่ที่ หนึ่ง นะครับซึ่งมันก็ ผมก็ว่ามันก็ไม่ดี <laughs> มันเป็นแค่ตัว regen นะครับ เอาเป็นว่าพอถูๆไถๆสำหรับคนเริ่มเล่นต้น เอ้ยทุยสำหรับคนเริ่มต้นใหม่ได้อยู่นะครับผม แล้วเราจะมาดูเจ้า Mystic Laser Camera Man กันนะครับผม ซึ่งตัวนี้ damage ค่อนข้างที่จะแรงใช้ได้อยู่นะครับ แล้วก็ตีเร็วอยู่นะครับผม ขั้นแรก damage จะอยู่ที่ สองร้อย นะครับผม เงินวางอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ ความเร็วในการโจมตี ศูนย์จุดสองห้า นะครับผม ก็คือ damage เริ่มต้นจะอยู่ที่ หนึ่งพัน นะครับ ถ้าเกิดเป็น ดี พี เอส อ่ะ ก็คือแรงอยู่พอใช้ได้นะครับผม ขั้นสองนะครับผมจะเพิ่มการโจมตีมา หกร้อยห้าสิบ แล้วก็ลดความเร็วในการโจมตีลงนะครับผม บวกระยะเพิ่มขึ้น ห้า ขั้นต่อไปนะผมจะไม่เพิ่ม damage นะครับผม แล้วก็จะลด cooldown แทนนะครับผม อันนี้เป็นขั้นสุดท้ายนะ มันจะทำให้ damage ของตัวนี้มีอยู่ทั้งหมด หมื่นสี่พัน นะครับผม ก็คือ ดี พี เอส หมื่นสี่พัน เพราะว่ามันจะตีทุกๆ ศูนย์จุดหนึ่ง วินะครับผม เนี่ยเคลียร์สบายๆเลย ก็ถือว่าเป็นตัวที่เอาไว้ผ่านระดับ hard ได้ก็โอเคอยู่ครับ แต่ระดับ Nightmare มันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับระระดับ Nightmare มันต้องเล่นพวกแนวตัว splash อะไรอย่างเงี้ย splash เยอะๆอะไรอย่างเงี้ย damage แรงๆอะไรอย่างเงี้ยที่มันไม่ใช่ตีตัวเดียวนะครับ เพราะว่าตีตัวเดียวมันผ่านไม่ไหว <laughs> มันออกมาแต่ละตัวตัวเลือดละแปดแสนนี่ยิงไม่ทันนะครับผมเคเจ้าโดรนนะครับผม โดรนนี่เป็นตัวรักษาตัว stun นะผมเวลาเราโดน stun อะไรอย่างเงี้ยคือมันจะรักษานะครับ เอ๊ะเดี๋ยวตังค์มันเหลือ ผมอัพเงินเลยแล้วกันครับผม เนี่ยครับผมคือมันก็ตึงๆอยู่นิดหน่อยคือมันไม่ได้เคลียร์หมดเร็วขนาดนั้นนะครับผมสำหรับเจ้า Mystic ตัวนี้นะ เพราะว่ามันยิงทีละตัวครับ มันก็เลยไม่ค่อยเก่งขนาดนั้น แถมมันยังไม่มี ability ด้วยมั้งเนี่ย แบบยิง slow ยิงอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีเลยนะครับ มีแต่ damage ล้วนๆ โอเค เรามาดูเจ้าเอ่อ Speaker Repair Drone กันนะครับผมเอ่อระยะ cooldown อยู่ที่สองวินะขั้นแรกถ้าเราวางไป แล้วก็เพิ่ม speed อันนี้เราไม่ต้องดูก็ได้นะเราดูแค่ลด cooldown ก็พอยิ่ง cooldown skill เร็วมันยิ่งทำให้ตัวนี้รักษาเร็วนะครับผมโอเคเราอัพถึงขั้นสุดท้ายเลย ขั้นสุดท้ายนะผมจะอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า นะครับผมระยะจะอยู่ที่ สิบสี่ แล้วก็ความเร็วในการวิ่งจะอยู่ที่ สิบห้า นะครับ คือมันจะวิ่งเร็วอยู่ แต่ผมแนะนำก็ให้ตั้งใกล้ๆตัวที่เราจะปกป้องมันแบบคือยังไงตัวไหนที่เราไม่อยากให้มันโดน stun อ่ะ พยายามให้มันวางใกล้ๆนะครับ คือมันจะได้ไม่วิ่งไกลนะ ถ้าเกิดเราเราแบบตั้งโดรนอยู่นี่ แล้วอีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้อย่างเงี้ย กว่ามันจะวิ่งมาถึงนะ มันโดน stun ไปห้าวิแล้วมั้งนะ <laughs> มันโดนคือแบบมันน่าจะโดน stun ไปประมาณสองวิอะสองวิอย่างมากอะเห็นไหมพอแบบมันมีตัวออกมาเยอะคือเราก็ไม่ค่อยไหวเหมือนกันนะครับแต่เรา วางเจ้า Laser Cameraman เพิ่มอีกสักตัวหนึ่งแล้วกัน ดูดิเห็นปะขนาดเคลียร์ตัวเดียวมันยังแบบ มันยังตีนานมากเลยนะครับผม ถ้าเกิดเป็น เอ โอ อี อย่างเงี้ยมันเคลียร์หมดกองละ <laughs> ถึงแม้ damage มันจะน้อยกว่านิดหน่อยแต่มันก็เคลียร์หมดกองได้นะครับผม ถ้าถ้าเป็น damage โดยรวมอ่ะคือมันจะทำเยอะกว่านะครับผม ส่วนระยะการโจมตีของเจ้า Mystic ตัวใหม่นะ มันก็ เยอะพอสมควรอยู่ ก็คือมันกว้างพอสมควรอยู่นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราวางเจ้าเลเซอร์มาช่วยสักตัวหนึ่งแล้วกันให้มัน slow นะครับ โอ้โห บอกเลย combo เลเซอร์ combo Green Laser กับ combo Laser Cameraman เนี่ย คือบอกเลยว่าเสียงแก้วหูกูนี่มันจะกระเด็นออกมาแบบ <laughs> เสียงมันจิ้ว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 นะครับผม แล้วลองนึกสภาพวางครบสิบห้าตัว หูกูจะแตก โอ้ตัวนี้แทบแบบแทบไม่ได้ทำอะไรเลยอะขายทิ้งแล้วกัน Legendary เราไม่ค่อยตื่นเต้นกับมันสักเท่าไหร่นะครับ แล้วเราก็จะวางเจ้าเอ่อ Speaker Repair Drone เพิ่มอีกสักตัวหนึ่งแล้วกันนะครับผม เพื่อที่จะได้แบบช่วยในการ re-stun เร็วๆนะสองตัวช่วยกันอะไรเงี้ย แต่มันมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งนะครับผมสำหรับเจ้า Mystic ตัวใหม่นะ ก็คือมันราคาวางมันค่อนข้างที่จะถูกนะครับผมแล้วก็อัปเกรดมันก็ค่อนข้างที่จะถูกนะครับผมมันก็เลยดีในแบบกึ่งดีอ่ะกึ่งดีกึ่งดีกึ่งแบบเอาไว้วางเฉพาะตอนต้นเกมอะไรอย่างเงี้ยทำให้เราฟาร์มเงินได้อะไรอย่างเงี้ยคือมันดีนะครับผมแต่มันไม่ได้ดีถึงกับขั้นจนเล่นจนจบเกมอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นตัวท้ายเกมเราไปเล่นพวกตัว godly ดีกว่านะครับผม godly มันเป็นพวก late game อยู่แล้ว โอเค ตอนนี้เราก็ได้วางครบหมดทุกตัวแล้วนะทุกคน ก็คือเนี่ยครับ ถ้าเกิดเป็นระดับ hard ก็คือมันก็ผ่านแบบ easy easy อะนะ ผ่านง่ายๆ โดยที่เราแบบไม่ต้องไปคิดอะไรมากนะครับผม ขอแค่มีเจ้าเลเซอร์ Mythic ตัวใหม่นะครับผม มันก็ดีเลยนะครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้ แต่สำหรับ hard นะ ระดับ hard ระดับ nightmare นี่ไม่ต้องพูดถึงครับผม <laughs> ดูดิโผล่มาหายโผล่มาหาย แต่ถ้ามันออกมาเยอะก็คือแบบมันก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูบอสกันดีกว่าว่าบอสจะตายเร็วแค่ไหนนะ ตอนนี้บอสใกล้ออกมาแล้วนะครับ ตอนนี้ wave ที่ สี่สิบแปด ละ อีกสอง wave มาละ wave สุดท้ายแล้วทุกคน ไหนบอส บอสอยู่ไหนเนี่ย มาแล้วครับผมบอส เลือดแปดแสนสามครับผม เออเรียบร้อย <laughs> ตายอย่างรวดเร็ว แต่มันก็ไม่ถือว่าโหดขนาดนั้นนะครับผมสำหรับ tower ตัวใหม่นะครับ รู้สึกผิดหวังอยู่เล็กน้อยนะที่มันอัพ Mythic แบบเป็น Mythic Tower ใหม่ออกมา เพราะว่าตอนนี้เกมก็ค่อนข้างที่จะมี godly ค่อนข้างค่อนข้างโหดอยู่แล้วอะคือตัวโหดๆมันมีค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะครับผม patch นี้นะผมว่ามีตัวที่ดีอยู่อย่างหนึ่งนะครับผมนั่นก็คือเจ้า Speaker Repair Drone นะครับผมซึ่งผมว่ามันดีนะ ผมว่ามันดีมันคือมันค่อนข้างที่จะ restun อะไรเร็วนะครับผมทุกคนคิดเห็นยังไงกับ patch patch นี้บ้างก็คอมเมนต์ด้านล่างนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมอย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างนะครับผมถ้าเกิดใครมี trick อะไรในการเล่นหรือว่า trick อะไรที่เอาไปคือเอา Mythic ตัวใหม่ไปใช้ให้มันผ่าน Nightmare อะไรอย่างเงี้ยก็คอมเมนต์บอกผมด้านล่างได้นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายทุกคน